เราก็ไปดูสิครับว่าลูกหนี้ในงบดุลของร้านคำลนนั้นมีเท่ากับเท่าไหร่ ลูกหนี้การค้ามีเท่ากับ ห้าหมื่นสามพัน ครับ เขาให้ตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็คูณด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณกันแล้วนะครับ จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท นะครับ ปีนี้ต้องการให้มีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเนี่ย หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท แต่ก็ต้องไปพิจารณานะครับว่าค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเดิมมีเท่ากับเท่าไหร่ เรากลับไปดูที่งบดุลนะครับ ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเดิมมีเท่ากับ หนึ่งหมื่น ของเดิมมีแล้ว หนึ่งหมื่น อันนี้ของเดิม ดังนั้นปีนี้ต้องการให้มี หนึ่งหมื่นหกร้อย ก็ต้องปรับเพิ่มค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญแค่เพียง หกร้อย เท่านั้นนะครับ ปรับเพิ่มค่าเผื่อนะครับ อีก หกร้อย เพราะของเดิมมีแล้ว หนึ่งหมื่น นะครับ เมื่อเราต้องการปรับเพิ่มค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเป็นตัวปรับมูลค่าของลูกหนี้ให้ลดลง โดยปกติแล้วค่าเผื่อนั้นจะอยู่ทางด้านเครดิต เมื่อเราต้องการเพิ่มมันเข้าไป ก็จะต้องนำมันไปไว้ทางด้านเดิมของมันก็คือด้านเครดิตนะครับ ผมจึงเครดิตด้วยค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะครับ ด้วยยอดที่คำนวณก็คือ หกร้อย นะครับ และมันจะต้องมาคู่กับหนี้สงสัยจะสูญนะครับ โดยเดบิตด้วยหนี้สงสัยจะสูญ หกร้อย แต่เนื่องจากว่าคำว่าหนี้สงสัยจะสูญนั้นเป็นบัญชีค่าใช้จ่าย เมื่อเป็นบัญชีค่าใช้จ่ายผมจึงไม่ลงบันทึกบัญชีนะครับ จึงผ่านไป ต่อไปนะครับ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่บอกว่าร้านคำลนยังไม่ได้บันทึกดอกเบี้ยรับเท่ากับ สองพัน บาท ดอกเบี้ยรับถือเป็นรายได้ของร้านคำลน แต่ว่าร้านคำลนเนี่ยยังไม่ได้บันทึกบัญชีดอกเบี้ยรับ ตามหลักเกณฑ์คงค้างแล้วก็ควรจะต้องบันทึกรายได้และค่าใช้จ่ายให้ตรงตามงบบัญชีนะครับ เราจึงจำเป็นจะต้องมีการบันทึกดอกเบี้ยรับและดอกเบี้ยค้างรับในสมุดบัญชีกันก่อนนะครับ เวลาที่เราเนี่ยต้องการจะปรับปรุงดอกเบี้ยค้างรับนั้น เราก็จะต้องเดบิตด้วยดอกเบี้ยรับค้างรับ เสมือนว่ายังไม่ได้รับบันทึกเป็นสินทรัพย์เอาไว้ก่อนนะครับ ด้วยยอด สองพัน แล้วก็บันทึกเป็นรายได้โดยเครดิตด้วยดอกเบี้ยรับนะครับ เท่ากับ สองพัน ดอกเบี้ยค้างรับเป็นสินทรัพย์ลงได้ แต่ดอกเบี้ยรับนั้นถือเป็นรายได้ เมื่อเป็นรายได้เราไม่ลงบันทึกบัญชีนะครับ ผมจึงลบออก หมดแล้วนะครับ รายการที่เราจะต้องปรับปรุง เมื่อเราได้มีการปรับปรุงครบแล้วเนี่ย เราก็หาผลต่างระหว่างด้านเดบิตกับเครดิตนะครับ ปรับผลต่างนั้นเข้าสู่บัญชีทุน เราจะเห็นว่าผลต่างระหว่างเดบิตกับเครดิตนั้นนะครับ มันต่างกันอยู่เท่ากับ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย และจะต้องลงทางด้านเดบิต เพราะเดบิตมันน้อยกว่าเครดิตนะครับ ผลต่างนี้ปรับเข้าบัญชีทุนคำลนครับ เพราะคำลนเป็นเจ้าของกิจการ เขาต้องการนำกิจการเจ้าของคนเดียวนั้นมาเป็นส่วนหนึ่งของห้าง ก่อนที่เขาจะลงทุนเป็นส่วนหนึ่งของห้างนั้น ก็ควรจะต้องมีการปรับปรุงมูลค่าบัญชีต่างๆนะครับ ให้ถูกต้องก่อน และผลต่างนั้นโอนเข้าสู่บัญชีทุนของนายคำลนนะครับ นี่คือการปรับมูลค่านะครับ ให้มันถูกต้องในสมุดบัญชีเล่มเดิมนะครับ ก็คือในสมุดบัญชีของกิจการเจ้าของคนเดียวเนี่ยมีการปรับแล้ว เมื่อปรับแล้วข้อมูลที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะถูกต้องและในสมุดบัญชีของนายคำลนก็จะถูกต้องตามความเป็นจริง ต่อไปหน้าที่ของเราก็คือ จะต้องลงบันทึกบัญชีคนที่ลงทุนอีกสองคนก็คือ นายคำรามและนายคำลินนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ลงบันทึกบัญชีที่เขานำสินทรัพย์มาลงทุนเลยนะครับ จะต้องลงด้วยในสมุดเล่มเดิมกัน เราก็มาลงบันทึกบัญชีของนายคำรามกันก่อนนะครับ นายคำรามนั้นนำเงินสดมาลงทุน สองแสน นะครับ ห้างก็จะต้องได้รับเงินสดเพิ่มขึ้นจึงเดบิตด้วยเงินสด สองแสน นะครับ แล้วห้างก็จะต้องบันทึกเพิ่มบัญชีทุนให้นายคำรามนะครับ จึงเครดิตทุนคำรามนะครับ สองแสน ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเหลืออีกคนหนึ่งก็คือ นายคำลิน นายคำลินเนี่ยเขาลงทุนเป็นชื่อเสียงและแรงงานนะครับ โดยเวลาที่เราเนี่ยรับเขามาเป็นส่วนหนึ่งของห้างเนี่ย เราจะต้องตีค่าแรงงานหรือค่าความนิยมหรือชื่อเสียงของเขาเนี่ยที่เขามีอยู่เนี่ย โดยใช้ชื่อว่าค่าความนิยมนะครับ บันทึกเพิ่มขึ้นโดยใช้คำว่าค่าความนิยม ดังนั้นค่าความนิยมของห้างส่วนจะต้องเพิ่มขึ้น ดังนั้นก็เลยเดบิตด้วย ค่าความนิยมนะครับ ให้กับเขาตีเป็นมูลค่าแล้วเท่ากับ แปดหมื่น บาท แล้วก็เพิ่มทุนให้กับนายคำลินนะครับ จึงเครดิตทุนคำลิน แปดหมื่น บาทนะครับ ทั้งหมดนี้คือการลงบันทึกบัญชีนะครับ ของทั้งสามคนที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของห้างหุ้นส่วน สามคำนะครับ รายการนี้ก็มีการปรับแล้วข้อมูลของนายคำลนก็จะถูกต้องนะครับ แล้วก็จะถูกบันทึกเอาไว้เป็นสินทรัพย์ทั้งหมดของห้าง ตรงนี้เป็นการรับหุ้นส่วนเข้ามาห้างก็ได้รับเงินสดเข้ามา สองแสน บาท ตรงนี้ลงทุนเป็นชื่อเสียงก็ห้างได้รับค่าความนิยมเข้ามา แปดหมื่น บาทนะครับ นี่คือการลงบันทึกบัญชีในสมุดบัญชีเล่มเดิมนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกรณีที่ใช้สมุดบัญชีเล่มใหม่กันนะครับ ว่าเป็นอย่างไร ในกรณีนี้ก็คือกรณีที่ห้างเนี่ยใช้สมุดบัญชีเล่มใหม่นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไร